ย้คคำเตือนคลิปนี้ประมาณช็คเอสเอ็มอารที่จ๊ให้เจ้าหูซึกนอนรับรู้สึกดีได้ที่ให้เจ้าหูึก ลสบายดีเนาะมันนี่ก็มาอย่่อยเดินเกมบเงินเนาะมันนี่คอยก็ได้ทำการอดเขา้สาส24สีชั่วโมงเนาะเพื่อที่จะมากินมา,ม,าม่าแล้วก็ไบแล้วก็ยำยำเนาะสามแบบสามรสชาติเนาะซึ่งอันนี้กสิสป,ป็นไว้บราคาอันนี้กสิเป,ป็นยำยำแบบสมนะอันนี้ก็ยำยำคือกันแต่วา่ามันเป็นแบบจืดๆเนาะโอเคเขามาใส่เครื่องประกอบกันเลยเริ่มจาก ไปไปกันเนาะอ้าเบบี้ไม่สน้อย oh. น้ำมันก็ใส่ก็ได้น้ำมันเนาะเอากินแห้ง oh. อันนี้ก็ยำนยำรสสมเนาะบนนันนาะ้เราจะเนาะออ้าวเบบี้ไม่สน้อยต่อไปนะเอา้าทงไฮตอนนี่กับยิ่งยำพึ่งกันนะแต่ว,ว่ามันเป็นรส มาม่าเนาะมามา่าหมูสับยำๆสำโบ๊อี่เค็มาต่ฟัดเกลือโอเคใส่กันเลยโอเคเลยอยากจะบอกทุกคนที่มาบนลิปนี้ว่าตอนนี้โคตรยาเขา้าเลยเนาะอ้าเบบีไไ้ ผสมก,กันเนาะเอามแบบผสมก,กันเลยดเดี๋ยวทุกคนทุกคนวันนี้เนาะเฮ้ยอ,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 อย่าเข่าแห้งเนาะตอนนี้เนาะมีสามแบบมาผสมก,กันตรงนี้เนาะวัดเข่าสาวสีชั่วโม,มองอีกขอดิ้วเลยตอนนี้ จ๊ะจ๊ะโอเคก็สมมันครับกันก่อนโอ้ยสีมันคอว่มคนได้แล้วเนาะมามา คนเพีย้ยนเนาะเล้วเดี๋นำการใส่มเพร้าเข้าไปติมเนาะทุกคนทั้งนี้นนเนาะไม่ใช่เนาะโอ้ยเสือ ก็จะแข็งเพีาา้นี่นะทุกคนอ่ะเส้นของไฟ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 จะเป็นออกแบบเสียงเล้งหน่อยหนึ่งเนาะ,นนะแสงแทง้แงแสงแสงแสงมันท้องใสก็เลยเป็นออกแบบสีขาวหน่อยทีเียวมันลดเป็นสีขาวนี่เนาะ เดินๆแบบงแดงเนาะเบองมาพิกเนาะใช่ไหมาพ,กามาพิกเขาไปอีกโคตรเพชร เลยทุกคนบอกเลยนะตอนนี้โคตรยากเข้าลนะ แฟนบัาเหขอแนนี้อ๋อสักดงานำเนาะพี่โฟเขามาดีเจเพื่อนนี่อ่านชื่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอาบีาแบบีบซึ่มันมีวะ่ะเดี๋ยวไม่สบายนะทุกคนอ่ะ ไายโค้กเขาไปได้มาโปรโมตเขาเมา,มเ,าเช็คกินต่อ,อ,อเบอร์เข้ามาไม่น่อยนะแต่แทงมันไม่ร้ายน้อยนเนาะท้าเมื่อกาสามทุ่งเนาะ ก็เป็นมีไใบไม้แต่ว่ามีใบไม้แต่ว่าเขาใส่บางพริกมั้งเนาะนี่เนาะบางพริกมันมีใบไม้แต่ว่าน้ำพริกบางพริกมันเป็นตัวนี้เนาะความเบิ่งว่ารสชาติมันใชเป็นอะไร เราชาดบอกเลยว่าขวดสมเนาะอ่าสมแบบของขเลยอ่าเกินไปาหามล็อกบบนินๆเนาะบอกเลยว่าหีดแดกเนาะ เล้วองไหนหนึ่งขอเจ๊ด้วยทุกคนคุณไป chút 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 Dạ chút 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 quẩn, chút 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 chút

คลิปนี้ก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์แน่นอน